เราบงหันนี่
สหห
สหหค่ะ
ถ้าแปลเป็นตัวเลขเป็นเลขยังไง
มาริสานี่ปะ แปลให้นี่คือ465
456
แม่
3456
465 465ตัวเดียวแล้วก็ตัดให้65วงกลมกับ65
พี่ยา
วงกลมก็65
แม่นจ้ะ6556
ถ้าแปลอีกในหนึ่งมันจะเป็น63
FC เพิ่นเม่นมากเพิ่นว่า63ลางข่อยก็ได้น้ำเจ้าว่าซั่น63ลาง มาตอนนี้รอบนี้ก็เลยว่าเจ้าของมาจุดธูปได้แม่นแล้วก็เลยว่าสิบ่ขอปูบัดเนาะขอกันก็เลยว่าให้ไปเบิ่งให้ด่วนๆมาสั่นเศร้าเกี่ยวเข่าซาว่าซั่น <laughs> ไปเอาให้ก่อนว่าซั่น
อ๋อไปบอกแม่เมื่อกี้เลยใช่ไหมครับ
เล็งตั้งแต่เช้าแล้วแต่หัวแต่ฮอดว่าหั่นนี่หัวแต่โทรมาเลยไปรีบฟังอยู่ผู้เดียวถ่ายสวนพุ่นล่ะ อย่าหมู่ตื่นนำขนาดผู้ ฟังผู้เดียวก็ยังตื่น เบิ่งบ่ตัวหนังสือ
เอาคือบ่เว้าสุฟังสะก่อนมันอันใดเพิ่นให้มา
ใจฮ้อนเนาะ
อักษร
8 นาที
นี่แหละอักษรนี่แหละ
อักษรหยังก่อน
8 นาทีก็เดี๋ยวก่อน
อักษรเสียวให้เบิ่งเนาะ
เอาแต่ว่าอักษรคนนี้ซอเสือ
แม่น
ซอสลา
แม่น
ซอเสือ
กว่าสิบ่มีเสียก็เสียอีกคือเก่ารอบนี้
ล่องแปรซอยกันแล้วก็เขียนไปน้ำตัว
เอายกขึ้นมาแปลก็ได้สนะ
อันนี้นะ
ที่เพิ่นแปล
แล้วมันก็เขียนตัว
ด้วนๆฮ้อนๆเลย
เอาหมุนไปนั่งครับ ไปขึ้นมอง
แปลเอา
สอเสือสอสลา
ซอสลา
สอเสือ
แน่นอน
แม่น
ตัวกลางนี่เพิ่นก็มีแนวทางมาให้อยู่จ้ะแต่เฮาก็เบิ่งก่อน
พี่บ้าจินดาแปลได้แล้ว พี่บ้าจินดาแปลได้204 204ได้ซ้ำนั่น
เตะเขาโกรถ
เตะเขาโกเลยพับเลยคุณ204
เอาแคปหน้าจอแล้ว
สอเสือนี่มันเป็นหลาย
หลายตัวแปลดอกให้ FC แปลเอา
204
แปลเอาด้วยครับเด้อ
ซอเสือนี่มันจะเป็นสอง
งวดก่อนแปลให้ถือเครื่องบนทั้งล่าง
2 3 4 สอ
2 3 4
204
เดี๋ยวเบิ่งกล้องข่อย
2340
เซ็ตเลยใส่สมองขนาดเลย
สองมีเลขสามมีเลขสี่แล้วก็มีเลขศูนย์ที่แน่ๆอยู่ในนี่
แม่
สี่ตัว
อันนี้มันบ่คือ รับ
รับพิจิตรค่ะพระธุดงค์พิจิตรค่ะ
พระธุดงค์
พิจิตรงค์พิจิตงวดที่แล้ว6556
พี่น้องจับเองนะครับแปลง่ายๆเลยงวดนี้นะครับ
เดี๋ยวอันเจมาริสาเราจับแม่นอยู่
เป็นตัวย่อมีสามสอหนึ่งเนาะ
เขียนก่อนว่าซอเสือนี้มันต้องเป็นตัวไหน
สาม 2 3 4
ซอเสือจะต้องเป็นตัวไหนบ้าง
เขียนสอเสือแล้วเท่ากับตรงข้างล่างใช่ไหมคะ
นั่น03หมด
เขียนเลขข้างล่างเลย
เป็น2 0 3 3 30 302กับบ่ฮู้เนาะตัวนี้ล่ะที่ตัวนี้
เป็นประมาณนี้
ซอสลาก็ศูนย์
ศอศาลานี่ตรงตัวค่ะ
เป็นได้อย่างเดียว
วันนี้จับใจกันรวดเร็วว่าง่ายมาก
เป็นเลขสี่ตัว
โอ้เพิ่นแปลให้พร้อม
มาลิสาแปลให้แล้วพี่น้อง
มาสามสี่เทียกับแบบนี้แหละค่ะซอเสือจนเป็นตะย่านค่ะ
มันหลายว่ะแปลให้พร้อม
จับใส่เอา
มารอบนี้สอเสียมีสองเสียสอ
มาริสาจับคู่ให้แน่เพิ่นจับแม่นอยู่ได้วังหัน
มาริสาเป็นผู้จับ
จับให้
เอาเน้น
มาริสา
จับมาให้แล้วเด้วังหันถามเนาะ
อ๋อเพิ่นเตรียมไว้แล้ว
แม่นเฮ็ดให้อยู่
เอาตัวจับมาดูเนี่ย
แม่จินดาไปแอบเบิง
อ๋อ
แม่นวังหันมาเว้าน่ะ
กะย้อนเพิ่น
แม่จินดาลี่ฟัง อุตส่าห์ไปเดียวอยู่ท้ายสวนพุ่นน่ะนี่เด้อแม่จินดาเพิ่นไปแอบฟัง
มาริสาจับคู่ให้
แม่นจ้ะ
อ๋อมาริสาจับให้
2
2
4
แม่จินดาไปแอบฟัง
4 0 2
ไม่มีสามเลยดิบ่มักสามบ่
รอบนี้บ่ค่ะ
ตัดสาม
ถามเพิ่นมาแค่นี้ ถามเกินแค่นี้ เพราะว่าวังหันนี่เพิ่นก็บ่ได้เกินยังไงเฮาแต่คันเจ้าของมักเนาะว่าถ้าโตมักละมักผู้ไปเอา
บัดนี้ชั่วๆเลย
ชัวร์ค่ะ แต่ว่าตัวนี้มักแห้งเด้อ
ตัวไหนครับ
สี่
มักส่วนตัวมาริสา
แม่นค่ะ
เดี๋ยวโทรหาเด้อ
ฟันก็ได้ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
เขาว่าเด็กเขาเอาเด็กหน่อยมาให้เป็นผู้ชาย เขาก็ว่ามาเอามาให้หนึ่งซีว่าซั่นก็เจ้าของกันว่ามันบ่แม่นเพราะเด็กหน่อยมันขาวพูนอ้วนๆนะเจ้าของเขาว่า04นี่ละเด็กหน่อยผู้ชายบัดพระธุดงค์พิจิตรมามื้อนี้โอ้โหสอเสือสอสลาสอเสือ
เอาลงอีกเนี่ยมันบังหน้า
โอเค
เออนั่นแหละมันไม่เห็นความสวยน่ะ
แมนว่าสีว่าอยู่
ย่านเห็นหน้าค่ะอย่าเขาตามเจอค่ะ
น้องจับเองหรือว่าปู่เพิ่นจับให้นะ
อันนี้แม่ค่ะ แม่เป็นผู้จับให้ตัวนี้งวดที่แล้วแม่ก็จับให้เด้แม่น
แม่ของ
มาริสาผ้าปังค่ะ
แม่ของมาริสาเอง
ค่ะ
เพราะว่าแม่เป็นผู้ไปเอาน้ำปูมา
แม่นช่วงนี้ทางผลเกี่ยวเขาค่ะยาก ก็เลยเล็งให้เลยบางหันนี่สุดท้ายงวดบางหันกับโค้งสุดท้ายเฮา
จ้ะ
แล้ว404ล่ะคะ
04นี่ มาริสาตัดให้เองเลย
ค่ะ
ค่ะว่ามักเนาะมัก04
สอบ่มีสาม
แม่น
ตัดสามออกไปก็เหลือแต่สองกับสี่เนาะ
แม่นค่ะ
เพื่อกันแล้วแต่
แล้วแต่ผู้มากค่ะนี่ ได้เลยนี่ แต่ว่าโอกาสเป็นได้ เพราะว่าเพิ่นให้มาเป็นตัวหนังสือตลอดเนี่ยค่ะเพิ่นให้เป็นตัวหนังสือตลอด
แต่ว่าที่จับนี่คือส่วนตัวมาริสาเอง
แม่ส่วนโตมากค่ะ ว่าบางหันก็จับให้6 5ส่วนโตมากคือกัน
ค่ะ
เพิ่นจับให้63กับถือทั้งบนทั้งล่างเลย
แม่นค่ะ
เขาทั้งบนทั้งล่าง
สงสัยไม่ชอบเลข3นั่นเนี่ยไม่จับให้เลยนะ
รอบนี้บ่มากค่ะ ค่ะ
รับพระธุดงค์
ค่ะ
พิจิตร
พระธุดงค์พิจิตร
ธุดงค์พิจิตรนะครับ
มาแบบลับๆ
แต่เลขของน้องเองคือ791ใช่ไหม
ใช่791ค่ะ มั่นใจเด้อ
7
คนมักเลขคนหูนี่เลย
มักเลขเพิ่นกลัวค่ะ ตอนแรกว่าสิเว้าให้ได้งวดนี้พระธุดงค์พิจิตรนี่
ของเจ้าของ
บ่หันว่าให้แก้มือแล้ว ให้ FC ซื้อ รอบนี้สิซื้อเอา
เอาลงก่อนได้ไหมเออเอาคุยเลยทีนี้
รอบนี้สิซื้อเอานะกำเลขมากจากคองไงล่ะ791
791
7191ตัดเลนได้เลย79ก็สวย
สามตัวคือ
แมน791เลขมากค่ะ ของมาริสาเอง แล้วมาจุดถูกก็ได้แม่น เพราะว่าตั้งแต่ได้มื้อนั้นปู่เพิ่นก็ว่าฝันดีตลอดเนาะ
ค่ะ
จนว่าเดี๋ยวเล็กหน่อยผู้บอกย้ายอ้วนไปให้
มาริสาเห็นเลขร้อยมา
แม่น
7
7-1มาหลักร้อยก็หลักสิบไปมาจุดถูกได้791ตรง
ตรงเป๊ะ
ได้คือเลขเก่า
แม่
เพิ่นเว้นเอาเลขเก้ามาเติมให้
ๆแม่นถ้าบ่ได้เว้าก่อนนี่แอดมินก็สิบ่เชื่อเด้มื้อนั้นเว้าเกินกันแล้วว่า โอ้ยสิว่าเชื่อบ่น้อหลังจากออกเลขออกชั่วโมงเดียวจังได๋จังเดียวเลขลอยมาเลย
อืม
7-1
ได้เขียนไว้บ่ล่ะ791มานำบ่
มื้อนี้บ่ได้เอามาเอาไว้ใน <laughs> นี่รู้
บ่
เอาแต่เลขพระธุดงค์พิจิตรมาให้
เอาพระธุดงค์พิจิตรถ่ายสุดคลิปแน่ล่าสุดคลิปถ่ายคลิป
อ๋อค่ะ พระธุดงค์พิจิตรเอาเป็นตัวหนังสือก่อนมาจ้ะ
ตัวหนังสือนี่คือสอ
ค่ะ นี่พระธุดงค์พิจิตรนะคะ
ครับ
สสส
ค่ะ
นี่นะครับเอาแปลออกมาแล้ว
แปลออกมาให้ค่ะ
มีสามมีสองมีสี่
แอดมิน
สอสลาคือศูนย์
ใช่ค่ะ
สอเสือคือสอง
แต่ถ้าให้จับให้
ค่ะจับให้มีตัวนี้ค่ะ
นี่นะครับผม ตามนี้เลย
จับให้
จะเอาแอดมินเปียกไปน้ำกันเลยค่ะนี่ ปังๆเลย
ถ้าไม่ชอบก็จับเอง
ค่ะ
204 404นะครับ420402นะครับ
นะครับ
ธุดงค์พิจิตร
ดูคนตัวเลขทำยังไงก็ได้
ได้แล้วค่ะ
เสียงเปิดห้อง
ค่ะขอบคุณค่ะ
หันทางนี้นะเจ๊
มาริสา
เจ๊หันทางนี้นะ
ค่ะ
รับพระธุดงค์พิจิตรนะคะงวดก่อน6365ถูกผลมากเลยนะคะสำหรับ
ค่ะ